เรือหกน้ำมันแรงด้วยนะ เร็วๆ เกาะเกาะเรือไว้ เรือเรือล่มนะครับเรือล่มทางโน้นไม่มีใครไปหรอมั้ง โอ้ยหนู นะ โอ้ยตาย น้ำมันแรงมาก
เขาห่วงเรือ เขาห่วงเรือกัน
ก็ห่วงเรือกัน
เรือไว้ด้วยไง
เชือกเชือกเชือก
โอ้เชือกกันแค่นั้น
ระวังกิ่งไม้มันไปอีกนะไอ้หนู
ดุมจะพบไหม
เออ กิ่งไม้ได้หนูกิ่งไม้นี่มันกิ่งไม้แห้งนะ ทำเวลาหน่อยเออ ทำเวลาหน่อย มันหนักเออ วางกิ่งไม้น่าจะไปมันโต้อยู่ ไวๆเข้าวางกิ่งไม้มันจะไปอีก เออกิ่งไม้มันจะไปอีกอะ
อีกนิดเดียว กิ่งมันกิ่งมันผุแล้วด้วย
กิ่งมันผุไงไปไว้เชือกนะนะกิ่งไม้มันผุด้วย เออถือกิ่งเชือกไปก่อนเออ
ได้ได้
ได้เอ้ยใครโหนอีกคนหนึ่งล่ะ โอ้โหช้าจังเลยคนช่วยก็ช้าจังเลยเนาะ เออหลายคนเนี่ยกิ่งไม้สองกิ่งนี่แหละสำคัญมากเลย ก็กิ่งไม้มันผุไงอย่าอย่ารัดคอนะ อย่ารัดคอตัวเองนะ จะได้เหรอ จุดที่ ครับ เรือล่มลงมาติดนะครับ แม่น้ำป่าสัก น่ากลัวครับภาพตรงนี้ครับ สนามแข่งทั้งโน้นครับเรือล่มนะครับวันนี้ครับเรือล่ม แม่น้ำไหลแรงครับแม่น้ำป่าสักวันนี้ครับ ก็คงจะ ยังไงต่อละครับยังไงต่อ โอ้โหแม่น้ำแรงมากครับสถานการณ์แม่น้ำป่าสักวันนี้นะครับ น่ากลัวครับแบบนี้ เอาไงเจอหรือเจอไม่เจอเนี่ย ตาย ลำลอดสะพานเนี่ยหายากเลย เรือท้องแบน นี่เรือแข่งมาติดตรงนี้นะครับเรือกู้ภัย เรือกู้ภัยหายไปแล้วครับ ล่องไปสองลำนะครับ โอ้โหมาแรงมากเลย น้ำมันเชี่ยวจัด ครับนี่มีต้นมะเดื่อต้นนี้นะครับ สถานการณ์เรือล่มวันนี้นะครับ ติดที่กอไม้ นี่ครับตรงนี้นะครับ มีเรือลงมาติดนะครับ
ไม่ถ้าติดอะไม่อยู่หรอกยังไงมันต้องไหลออกไปอยู่แล้วเพราะน้ำมันตี
เรือเรือเหรอ
ไม่ครับเสื้อชูชีพครับเรือมันอยู่นี่
เออ อ๋อเรือชูชีพมันไป
นี่เรืออยู่นี่ครับ
เรือชูชีพมันมันไปอยู่แล้วเนาะจำเหอะชูชีพนั่นน่ะ
มันเป็นของหลวงไงครับ
คนละของหลวงของของของก็จำหน่ายได้อยู่มั้ง
ใช่มันเป็นของหลวง
ของของของกู้ภัยเหรอ
ไม่ใช่ครับของมหาลัยครับ
ที่โยน อ๋อมหาลัย
แล้วประเด็นผมจะแข่งนะผมไม่มีใส่แข่งผมไม่กล้าลงกันไง
ไม่หยุดเหรอ
ไม่แข่งนี่พี่กะผมผมไม่กล้าเอาชีวิตผมมาเสี่ยง
เออมันอันตรายมากนะน่าจะประกาศให้หยุดแล้วอย่างนี้ไม่ไหว มันแรงอ่ะ
ผมว่าต้องไปจัดที่หลังพระใหญ่
น้ำมันแรง เนาะ
ครับมันทุกปีพี่
ที่นี่เหรอที่ไหน
ที่เนี่ยมันทุกปีนะ
ลบเงี้ยนะ
ครับ
แล้วปีนี้น้ำมันเยอะอ่ะโอ้โหดีกิ่งได้กิ่งไหมไม่นี่นะ
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเสื้อม่วง
ปีที่แล้วเลยนะ
ครับล่มครับ
โอ้โหอันนี้เรืออะไรล่มเนี่ยที่เมื่อกี้เนี่ย
เสื้อเหลืองครับผมก็ไม่ทันได้ผมเห็นผมจะวิ่งมาช่วยเขาก็ไม่ทัน
นะ ไม่แน่ครับไม่แน่แต่สถานการณ์แบบนี้อันตรายน้ำมันเชี่ยวมากอ่ะ เออน้ำมันแรงครับสถาน ไม่รู้เป็นไงไม่รู้ เช็คครบก็ยังรู้ผีพายอ่ะ น้ำมันแรงมากครับตรงนี้ครับ สถานการณ์ตรงนี้ทุกปีนะครับถ้าดูดูน้ำหลากนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เรามาดูทางโน้นครับว่าจะมีการแข่งขันกันต่อหรือว่าต้องหยุดกันก่อนครับในหน่วยกู้ภัยครับ สถานการณ์ตรงนี้จะเอายังไงกันต่อครับ ประกาศหยุดเถอะครับ มันไม่ปลอดภัยสำหรับผีพายนะครับแบบนี้ น้ำมันเชี่ยวแรงครับปีนี้ ดูคณะกรรมการจัดงานว่ายังไงครับ ช่วงสั้นเลยครับติดสะพานเลยครับนี่ สถานการณ์ก็ประมาณนี้นะครับ